อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
วันนี้เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเป็นวันพระใหญ่นะครับหลังจากที่พระตีมุเสาะนะครับตื่นแต่เช้าสวดมนต์ไหว้พระที่บ้านเสร็จพระตีก็เดินเท้ามาที่วัดแห่งนี้เป็นครอบครัวแรกเลยนะครับเพื่อที่จะมาตระเตรียมความพร้อมที่วัดเพื่อที่จะให้ชาวแม่กะปูชาวพุทธคนอื่นๆนะครับซึ่งวันนี้ก็จะพร้อมใจกันนะครับเดินทางมาที่วัดแห่งนี้เพื่อที่จะมาทำบุญถวายทานในวันสำคัญสำคัญเช่นนี้ครับ ปฏิครับวันนี้นี่คนมาวัดเยอะเลยนะครับ
ปาเตี้ยก็เยอะกว่านี้
นี่ถ้าถ้ามาเยอะนี่เต็มศาลานี่เลยไหมฮะ
ไปสลาเนี่ยพันหน่อตัวนะบางคนนี่ก็ลูกลูกคนเล็กๆก็มาตัวมีปากยอขอว่า มาบูราเลเดปพีนี่บูว่าเดดูเดชีเนี่ยหมายความว่าการเราไปทำบูทานตาเนี่ยจะต้องให้ ลูกหลานเนี่ย
อืม
ไปไปกับปู่ไปกับยายเนี่ย
อืม
คิดว่าจะได้จะได้บูได้กุศลต่อเท่าต่อแก่ต่อไปนะครับ
อื มอืมก็เลยจะเห็นว่า
เนี่ย
เด็กตัวเล็กๆเนี่ยแต่ละบ้านก็จะพามาวัดในวันนี้ด้วย
เออ ครับครับครับเออแค่แค่ว่ามันนาทาแล้วก็รู้ๆหลักก็ตามมาอย่าง
อืมอืมอืมก็คืออันนี้คือเป็นวิถีที่ที่เป็นอย่างนี้มาตั้งตลอดเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ เออครับเป็นอย่างนี้ตลอด
อืม อืม
มา มามามานี่ดูเลย
เวลาที่มาวัดกันเยอะๆอย่างนี้นะครับก็จะทุกคนก็จะพูดคุย
อืม
ปราศัยกันอย่างเงี้ยนะครับยิ้มแย้มกันอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ <laughs> สร้างความสบายใจแล้วก็มา
อืม
มามีความสุขนะสร้างมีความสุขเนี่ยเชิญพี่ก็คุยกับพี่เชิญน้องก็คุยกับน้องว่า
อืม อืม
พี่หูหนึ่งน้องหูสองจะต้องแลกเปลี่ยนกันนะเนี่ยเออเมื่อว่าไปท่าไรบ้าไปไหนมาไหนนี่ก็เราก็รู้เรื่อยๆเออ
อืม อืม ครับคือรู้ความเป็นไปของกันและกันรู้สุขทุกข์ของกันและกัน
ครับครับ
คือปกตินี่ถ้าไม่ได้มาวัดเนี่ยคือแต่ละคนเขาก็จะอยู่บ้านไปทำไร่ทำนาของตัวเองเนี่ยแหละฮะ
เอออยู่บ้าน เออ ก็ไปทาไรทนาตัวเองไม่มีความสู้ยังไงไม่มีความตู้ยังไงก็เราไม่ไม่ทราบ
อืม
ก็ก็เรามาเจอกันเนี่ยบางคนก็ก็เจอปัญหาอะไรก็ได้ได้มาคุยกันเออทุกคนได้รับรู้แล้วก็บาสีบาหยาจะต้องช่วยกันแก้เออคนนี้ก็ทะเลาะกันเพื่อหยามีอะไร
อืม อืม
จะมีผลยังไง
อืม
ทำไมไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดคุยกันดีๆเป็นไงเนี่ยเลยจะได้ช่วยช่วยกันได้ส่วนหนึ่ง
อืม อืม อืมครับผม
ภันเตติสาระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
วันเนี่ยเปเปจุสุมรัวตัวยืนของมนุษย์ตัวรวนใจของมนุษย์สร้างคนดีความงามของมนุษย์พระพุทธรูปเนี่ยเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าแต่พูดไม่ได้ที่เป็นพระเป็นเนเนี่ยเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้ามาพูดแทงพูดแทนพระพุทธเจ้าพูดแทนพระพุทธรูปนี่ก็เป็นทำบุญในด้านจิตใจ นี่พัฒนาในด้านจิตใจ เนี่ยการพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องเป็นควบคู่กันพัฒนาวัตถุหรือว่าพัฒนาในด้านจิตใจก็จะสร้างธนูโหตาเนี่ยสร้างตึสร้างศาลานี่ก็พัฒนาด้านวัตถุเนี่ยจะต้องพร้อมๆกันอ่ะ ไม่ใช่จะมู่อย่างเดียวที่พัฒนาวัตถุจะมู่อย่างเดียวพัฒนาในด้านจิตใจจะต้องเป็นควบคู่กัน
วิถีปฏิบัติหนึ่งนะครับที่ปากกยอบ้านแม่คาปูแห่งนี้นะครับยังคงปฏิบัติกันอย่างเหนียวแน่นเลยนะครับเพื่อสืบทอดให้บ้านและก็วัดยังคงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่นะครับนั่นก็คือทุกๆค่ำของวันพระชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันที่วัดนะครับเพื่อทำกิจทางศาสนาทั้งไหว้พระแล้วก็สวดมนต์นะครับและมากกว่านั้นนะครับพระตีมุเสาะ ก็จะใช้โอกาสนี้นะครับในการ ถ่ายทอดวิถีของบรรพชนนะครับผ่านเรื่องเล่าตำนานนิทานหรือแม้แต่ทาซึ่งเป็นเอกลักษณ์คำสอนของชาวปากากยอนะครับให้กับลูกหลานของชาวปากากยอได้ฟังกันครับ
ปกติเวลาข้าดีเนาะแต่เวลาสั้นหน้าหูแต่เนี่ยค่ะโลตามือขาดเล่เล่าอันเนี้ยแต่แกแห่ตาแม่คลินิกกูมีเนี่ยด่ะ อันเนี้ยร้อนเนี่ย ว่าเนี่ยเนี่ยออกวันเนี่ยเนี่ยแต่เนี่ย ส่วนใหญ่นี่พอดีไทยไทยท่อที่ สีที่ดี และก็พอจะเล่าสีที่ดีและก็เล่าสีที่ร้ายด้วย ที่สีที่ดี เราเราก็จะเป็นอย่างนี้ก็เราสีถ้าสีที่ร้ายเราก็จะเป็นอย่างนี้เราก็จะต้องบอกให้สองสองด้านเนาะเราทำดีก็เรามีความสุข เราทำไม่ดีเราก็ไม่มีความสุขเนี่ยพระตีก็เฮียก็ธรรมชาติพระตีก็เข้าในป่าในสาเกต้นไม้ทุกต้น เอ่อเนี่ยทุกตัวไม้เนี่ยมันที่บ่มีกาเสมอภาค ไม่ไม่มีตีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวกลาอ่าเนี่ยมันที่มีตัวสัวตัวตัวตาที่ว่ามนุษย์เฮาเช่นเดียวกันความรู้ความยาก็อย่าไม่เสมอภาคจะให้มาเสมอมาเปลี่ยนไปบ่ได้ขออย่าเดียวคือเข้าใจซื้อกันและกาเขาสร้างคนดีความงาต่อแผ่นดิน เดบูปาเด โด เด ปอ บอ ตา